โอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้เราก็จะมารีวิวจี้ใหม่นะครับนั่นก็คือเกาะลอยฟ้าเพชรนะว่ามันแจ่มแค่ไหนนะครับมันจะดีไหมนะครับส่วนตัวผมว่ามันยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะเพราะว่า ไอความสามารถการเอฟเฟกต์อันตรายเนี่ยมันก็มีทั้งในหมวกทั้งในจี้อย่างอื่นก็มีกันเอฟเฟกต์อันตรายกันเยอะแล้วนะครับ ผมก็เลยมองว่าในตอนนี้อาจจะยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับใครที่ยังไม่ทำก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับไว้ ถ้าวันหนึ่งอ่ะมันเกิดโหดขึ้นมาหรือว่ามันดีหรือมันเอาไปเล่นกับตัวอะไรแล้วรู้สึกว่า จัดเซตลงตัวเนี่ยก็ค่อยทำในเวอร์ชัน Dark ก็ยังไม่สายนะครับสำหรับตอนนี้ผมแนะนำให้ผ่านก่อนก็ได้นะครับหรือใครอยากเอามาเล่นก็จัดเลยครับมาส่วนวันนี้นะครับสิ่งที่ผมแนะนำก็จะเป็นอย่างเดียวก็คือเกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศนะที่ เล่นได้ เยอะนะครับเล่นได้แบบจัดเซตลงตัวง่ายกว่าตัวอื่นนะครับอย่างวันนี้เนี่ยผมเล่นไกอาใช่ไหมถ้าสมมุติผมปิดเกาะราชาที่ถูกเนรเทศมาเนี่ยผมจะไปเล่นด่านแดนมหัศจรรย์ได้นะเพราะว่ามีเนรเทศแต่พอคราวเนี้ยผมปิดเกาะลอยฟ้าเพชรมาเนี่ยผมก็ไม่มีเนรเทศใช่ไหมเพราะหมวกผมก็ต้องใส่ หมวก มันไม่มีหมวกเนรเทศและจี้ผมก็ไม่ค่อยมีจี้ผมมันก็ค่อนข้างจำกัดนะครับถ้าผมปิดเกาะลอยฟ้าเนรเทศมาผมก็จะใส่นี้เป็นหมวกอัศวินไทเทนนะก็จะจัดเซตลงตัวกว่านะโอเควันนี้เราไม่มีเนรเทศเพราะฉะนั้นเราจะไปเล่นด่านอื่นนะครับอย่างเช่นด่านแผนที่ลูกกวาดนะมาดูกันว่า มันจะออกดีแค่ไหนนะครับไอ 60% กันเอฟเฟกต์อันตรายนะกับ 75 เลือกทอยหน้าหลังนะครับไปดูกันเลยนะว่ามันจะได้เรื่องไหมนะ แต่จริงผมอยากแลกไอ้เกาะเนรเทศแหละนะครับแต่ลองเอาจี้ใหม่มาดูดิเพชรเรามีตั้ง 30,000 นะครับเดี๋ยวค่อยปิดเนรเทศมาเล่นก็ได้ นะครับ โอ้โหเมื่อกี้เกมหลุดนะครับ หาห้องไม่เจอมาอุ้ยเราเจอเป็น
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
Hunter พิวอ่ะ มา Hunter พิวนะครับแต่ถ้าพิวติดกุหลาบเราก็ไม่ต้องกลัวนะอุ้ยแต่เขามีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายว่ะนะครับคุยวิญญาณแบบซูเปอร์
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
กันเยอะกว่าเราอีกนะครับแต่ไม่เป็นไรเราไม่กลัวหรอกนะ
ยินดีต้อนรับสู่ line เกมเศรษฐี
ไหนมาดูซิผิวมันสลายพื้นที่กุหลาบไกอาได้ไหมนะครับจัดเลย เขามีอะไรบ้างวะมีเนเทศไหมมีเนเทศชิบหายแล้วผมไม่มีหลุมดำด้วยไง ไม่มีอะไรมาช้อนข้างล่างเลยครับ
การไม่มาสำเร็จ
ไม่มีอะไรมาช้อนตรงนี้เลยอะ ชิบหายแล้ว
ตาฉันแล้ว
2แล้วกัน
Double 2
เมื่อกี้ทอยหน้าหลังไม่ออกนะไอ้เกาะลอยฟ้าไม่ออกกดไม่ติดโอ้โห เอากุหลาบโอ้กุหลาบไปไหน
ตาฉันแล้ว
ทำไมไม่สร้างกุหลาบอะชิบหายแล้วมีออกเกาะไหม โอ้โหไม่มีออกเกาะด้วยกลัวทอยเบิ้ลจังวะ อ่ะ7แล้วกัน หวังให้ไดเมนชันออกนะครับ โอ้โหดีนะกลับเมืองออก สร้างแลนด์ออกโอเคสร้างกุหลาบเรียบร้อยแล้วมา จัดไปเลยฮันเตอร์พิวนะครับ
Double 12
เขาจะไปวิกด้านบนเหรอ เราไม่มีเนเทศก็ค่อนข้างเสียเปรียบนะ แอบเสียดายว่ะเดี๋ยวหมด เล่นเสร็จเดี๋ยวผมไปทำเพิ่มอีกอันนึงครับเป็นเกาะเนรเทศนะ มันเล่นง่ายกว่านะครับ อันนี้การเอฟเฟกต์อันตรายดูฝ่ายเขาก็ไม่มีเอฟเฟกต์อันตรายนะครับชิบหายแล้วเขาจะเล่นเราเลยนะครับ จะ weak เราแล้ว แล้วดูดไม่ถึงด้วยตรงนู้น
การได้มาสำเร็จ
เขาจะทอยต่ออีกโอ้โห
Double 2
โดนกันวิก ฮะกันวิกไม่ออกกี่เปอร์เซ็นต์วะ
ชิโย ตาฉันแล้ว
90 โอ้โหเอ้ย12
12
ต้องลงเนี่ยตัดเมืองเขาก่อน
ใช้การป้องกันนะ
กันวีคไม่ออกนะครับ
ไม่นะ
เป็นอะไรที่แบบแปลกใจมาก
ได้แล้ว
โอ้โหสร้างแลนไม่ออกไกอาเอ้ย
ตาฉันแล้ว
โอ้ชีวิตไม่เอาอะไรแล้ว2
Double
ทำให้ผิวติดกุหลาบได้ก็พอใจแล้ว
2 ใช้การป้องกันนะ
ไม่ต้องอะไรมากเลยอันนี้ก็ขึ้นจังเลย
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
โอ้โหเคลื่อนย้ายพริบตาไม่มีหลุมดำนะครับก็เลยแบบ
มาสำเร็จ
โดดเยอะไม่ได้โดนเนเทศ7ออก5โอ้โห เอาไงดีวะ ไม่เป็นไรแต่เขาคงวิกเราไม่ได้หรอกนะครับ
การได้มาสำเร็จ
หรือโดดให้ในประเทศเขาไอ้นี่เลยดีวะอุ้ยโดนยิงระเบิดอีกโอ้ชิบหายแล้ว เขาทอย2สลายแล้วก็ทอย โอ้
Double 2
ไปตาแรกแล้วก็ประเดิมเลยครับ เรียบร้อยกันวิกก็ยังไม่ออกอีกโอ้โหมันขึ้นเตือนวิกเนี่ย โอ้โหกันวิก 90% 2 ครั้งไม่ออกไม่เอาอะไรเลย อ่ะโดนเลย
เย้
ใช้การ์ดครับเรียบร้อยครับ มันต้องอย่างนั้นแหละ
โอ้ย
ไปข้ามนะครับตานี้โอ้โหไม่มีอะไรออกเลย โครนะครับ
มาดูกัน
การเอฟเฟกต์อันตรายช่วยอะไรไม่ได้อยู่แล้วเพราะโครไม่ได้โจมตีด้วยเอฟเฟกต์อันตรายนะครับนี่ไงแล้วเราเล่นคนแรกด้วยไง
เย้ ทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับสู่ไลน์
ไอเนี่ยผมอยากได้นะไปเกาะหลุมดำนะครับเกาะลอยฟ้าหลุมดำ
เศรษฐี
ดูจะมีประโยชน์มากกว่าไอเกาะที่เราเอามาเนี่ยเฮ้ยแต่เรามีสลับหลุมนี่ว่าอุ้ยแจ่มเลยนะครับ
12
ไม่มีเนเทศด้วยโครส่วนมากคนที่ไม่มีเนเทศก็จะมาเล่นด่านนี้กันนี่แหละครับเพราะว่ามันโดดค่อนข้างสะดวกไง มา
การได้มาสำเร็จ
สวยนะครับมีโดรนไหมเนี่ย ไม่มีโล่เราก็ไม่ชาร์จเลยไอโล่ซูเปอร์
ตาฉันแล้ว
อ่ะ 2
Double
สวย
2
มาตรงนี้เลย เคลื่อนย้ายพริบตาสวย
การได้มาสำเร็จ
แต่ไม่มี drop เสียดายจัง มามาเราสร้างพื้นที่กุหลาบแล้ว แต่มันกันโคไม่ได้ครับสร้างไว้เฉยๆนั่นแหละชิบหายเอ้ยแล้วโลกชาร์จโลเดียวมันจะเอาไปอะไรไปรอดนะครับ
3
ลงตรงนี้ ขอให้แปนโครไม่ออกนะครับไป ขอให้แปนโครไม่ออกแล้วก็ขอให้อีกาไม่ออกนะโอ้โหตำนานขนาดนี้ไม่ออกก็บ้าแล้ว มาโล่เดียวตายแน่นอนครับดอกนี้ ไอ้พื้นที่กุหลาบช่วยอะไรไม่ได้หรอกพื้นที่อาจจะไปก่อนเราด้วยซ้ำนะครับ
12
มาแล้วเล่นในแถวเลยเหรอ โอ้โหพี่มาเล่นในแถวเลยเหรอโอ้โหแล้วแปนออกทีแรกเลยโอ้โหเรียบร้อยกันขังไปก่อนครับหนึ่งที
ได้มาสำเร็จ
หลุมดำโดนสลับหลุมสวยนะครับอีกาไม่ออกสุดยอดมาก
Double 2
สุดยอดมากอีกาไม่ออกโอ้โหแต่แปนออกดีมาก
การได้มาสำเร็จ
มาแล้ว อีกามาแล้วจ้าเปียง
การได้มาสำเร็จ
เรียบร้อยโอ้โหพื้นที่กุหลาบไปก่อนกูอีกแต่กูโดนสลับหลุมไงเป็นไงรอดตายไปนะครับนี่มาอยู่คุกแทน โดนอีกรอบก็ไม่น่ารอดแล้วปะวะ
11
มาเลยโคร การเอฟเฟกต์อะไรไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ โอ้สวยแปนไม่ออกรอดแล้วกู
ชิโย ตาฉันแล้ว
แต่ว่า ขอให้เบิ้ล12โอ้โห ชิบหายแล้วโจมตีเขาไม่ได้แล้ว โล่ซูเปอร์ก็ไม่ชาร์จเพราะฉะนั้น ที่เดิมเลยจ้า สร้างพื้นที่กุหลาบสวย มันไม่เชิญมาทีนึง ทำลายโล่ไป โอ้โหทำไงให้โคติดกุหลาบอ่ะ ไม่รอดนะครับทรงนี้เนี่ยไม่มีโล่ยังไงก็โดนเชิญนะครับขอให้เขาทอยไม่เบิ้ล เบิ้ลซะด้วยขอให้แปนไม่ออกออกแน่นอน เฮ้ยไม่ออกจริงด้วยเว้ยเฮ้ย ดอกนี้กูโดนแน่ ไก่อาเอ้ย เรียบร้อยอีกาไม่ออก
การได้มาสำเร็จ
ออกไหม ออกนะครับโดนสลับหลุมสวยเตี้ยงโอ้โหปืนที่กุหลาบกูไปก่อนเลยโอ้โดนเผาเงินด้วยนะเรียบร้อยจะอยู่ทำไมล่ะครับจังหวะนี้
ใช้การ์ดป้องกัน
ใช้การ์ดไปก่อนเผื่อรอดเรียบร้อยโดนตัดไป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 นะครับ
ไม่นะ
เอาใหม่โอ้
โอ้ย
ก่อลอยฟ้าเราไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเพราะว่า โคมันไม่ได้โจมตีด้วยเอฟเฟกต์อันตรายเอาใหม่ดิ คนเดิมปะวะ คนเดิมหรือเปล่าคนเดิม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ให้เขาเล่นก่อนบ้างดิ ให้เขาเล่นก่อนบ้างนะไม่แต่ผมเล่นก่อนมันจะแพ้ทุกรอบไม่ได้นะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนไอ้สร้างแลนด์มันกี่เปอร์เซ็นต์วะดูมันไม่ค่อยออกเลย85
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
มาเอาคืนได้เอาคืนสักทีนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่
โดนแน่
line เกมเศรษฐี
แค่เกาะลอยฟ้าออกดีๆผมก็พอใจแล้วเกาะลอยฟ้าซูเปอร์เขาเท่าไหร่ทอยหน้าหลัง ขนาดซูเปอร์นี่70นะของเรา75นะครับเป็นไงถือว่าเยอะใช้ได้ นะครับผมว่าเวอร์ชัน dark น่าจะมาเยอะกว่านี้น่าจะ80กับ65นะครับเดาเฉยๆนะ
การได้มาสำเร็จ การได้มาสำเร็จ
สวยโดนระผุดแล้วอ่ะโดน ปาระเบิดไปนะครับ โค โดนป่วนเหมือนกัน โดนสลับหลุมแน่นะครับสร้างบ่อยไม่ได้โดนสลับหลุม
3
โดนไปนะครับสวยเลย เราไปเล่นแถวไหนดีวะ เกาะลอยฟ้าโอ้โห12ให้ได้นะลูกสวย
12
ไปเลยครับแล้วก็โจมตีเขาเลย โครใช่ไหมดูดมาทีนึงและเชิญนะครับ Dimension ออกด้วย ปึ๊บนะครับ เสร็จปั๊บ ผมขอสร้างแลนตรงนี้เพื่อที่จะให้เคลื่อนย้ายพริบตาผมออกนะครับจะได้ดูดอีกครั้งหนึ่งเคลื่อนย้ายพริบตาออกสวย
การได้มา
ดูดไปทีนึง แล้วก็กลับไปดูดอีกทีนึง กลับไปดูดอีกทีนึง นั่นแหละมาไหม มานะครับมาติดกุหลาบแน่นอน
เขา
เรียบร้อยติดกุหลาบโอ้โหกูรอดแล้ว กูรอดแล้ว เราเพิ่งทอยไปกี่ครั้งครั้งเดียวใช่ไหมเพราะฉะนั้นจัดเลยอีกทีหนึ่งเลยครับ
2
มานี่เลยโครติดกุหลาบเราชนะแน่นอนถ้าติดกุหลาบนะครับ หมวกพี่ไม่กันเลยหมวกโล่ซูเปอร์พี่เรียบร้อยโดนไปนะครับเรายัง dimension ออกอีกนะ
ยอด
เรียบร้อยมันต้องอย่างนี้ดิ เมื่อกี้โดนกระทืบสเละเลยนะครับไป
นักลงทุน
ต่อ อ่ะเจอเป็นไนกี้นะครับก็
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
เราอ่ะไม่น่าจะสู้เขาได้นะโอ้โหชิบหายเขามีกับดักสปริงด้วยวะ หมวกระเบิด เราก็มีหมวกระเบิดนะครับมาดูซิใครชนะนะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
เขา ชัวร์ 1,000,000% นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ lineเกมเศรษฐี
เราไปอยู่ไหนดีวะเราโดนเอฟเฟกต์พื้นที่ไนกี้สร้างทับแน่เลย
Double 10การได้มาสำเร็จ
โลซูเปอร์ก็ชาร์จยากมากเลยอะไกอาเนี่ย
ตาฉันแล้ว
มา ต้องไปอยู่แถวแบบบนๆหน่อยนะครับ
Double 12
อ่ะตรงนี้แล้วกันวะ เคลื่อนย้ายพริบตาโดนยิงระเบิด
ได้มาสำเร็จ
ตกใจหมดนึกว่าจะโดนยิงนะครับ สร้างพื้นที่กุหลาบ สวย เขามีการเชิญ ไนกี้มีการเชิญนะกากบาทบัตรเชิญเราเรียบร้อยแล้วและพื้นที่กุหลาบเราไม่สร้างด้วย11ไปดิ ว่าแล้วว่ามันต้องออก9นะผมก็เลยถอย11ยังไงล่ะ สร้างพื้นที่กุหลาบสวย ไม่ไปหรอกอยู่นี่แหละ มา ยังไงเขาก็ชนะครับตานี้ไม่มีอะไรแล้วปะเดี๋ยว เราไว้แค่นี้แหละสำหรับจี้นี้นะ เพราะบอกตรงๆว่ามันก็
การไม่มาสำเร็จ
จัดเซตยากนะครับ จัดเซตยากจริงๆ มีบัตรเชิญด้วย การที่มีจี้เนี่ยทำให้เราแบบจัดเซตยากแล้วเราก็ไปเล่นด่านไอ้ มหัศจรรย์ไม่ได้ด้วยครับเพราะหนึ่งเลยเราไม่มีเนรเทศเราจะเสียเปรียบเขานะครับ
การไม่มาสำเร็จ
สวย โอ้โหโดนสร้างพื้นที่ทับไปแล้ว แต่ถ้าผมทำเกาะเนรเทศมาน่ะแล้วใส่เนี่ยเป็นหมวกอัศวินนะไปเล่นด่านใหม่สบายเลยน่าจะโหดกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ
ขโมยสำเร็จ
นี่ไงโดนสาบ เดินผ่านโดนสาบเลยโอ้อะไรวะ ดีนะไอ้แสงจันทร์เขาไม่ออก
ใช้การป้องกัน ไม่นะ
กว่าจะได้โดนแต่ละทีนี้ 60% ไม่กันเลยนะครับ มาแล้วโดดไปโดดมาเนี่ยแหละไนกี้นะครับ ดูดไม่โดนสวย ปาอีกทีหนึ่ง
ไม่มาสำเร็จ
เขาเหลือทอยอีกกี่ทีวะ เขาทอย3เราก็จบแล้วปะกู้เงินไปแล้วอะ เรียบร้อยโดนขังเลยกู ยังนะครับ ยังจะมีเชิญอีกเหรอโอ้ยังจะมีดูดก่อนด้วย นี่ไงเจอออฟป้องกันโจมตีเรานี่ยิ้มเลยนะเป็นไง
ขโมยสำเร็จ
นี่ครับเดี๋ยวไปทำเกาะลอยฟ้าในประเทศเพิ่มดีกว่านะครับ เพื่อที่เราแบบจะไปเล่นด่าน ใหม่ได้นะส่วนจี้ใหม่ผมก็มองว่า ในตอนเนี้ยผมยังไม่รู้ว่ามันจำเป็นแค่ไหนนะครับในอนาคตอาจจะดีก็ได้อาจจะไปจัดเซต กับตัวใหม่บางตัวลงตัวก็ได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตจะเป็นไงนะแต่เกมเขียนว่า tier 1ไงก็แอบชั่งใจอยู่ว่ามันจะ tier 1จริงป่ะแต่จากที่อ่านดู skill ก็งั้นๆเลยครับมันคือเกาะลอยฟ้ามี ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับใครไม่รีบก็ยังไม่ต้องทำก็ได้รอทำเวอร์ชัน dark ก็ได้ถ้าในอนาคตมันดีทำในช่วงที่มันมา dark จะคุ้มกว่านะครับ เพราะตอนนี้ก็เราใช้เกาะลอยฟ้าอย่างอื่นอยู่แล้วใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเกาะลอยฟ้าหลุมดำเกาะลอยฟ้าเนรเทศใช่ไหมที่ฮิตๆกันในช่วงเนี้ย ที่ฮิตช่วงนี้ก็จะมีอยู่แค่นี้แหละหรือไม่ก็เกาะลอยฟ้า dimension อะไรประมาณเนี้ย นะครับ ส่วนที่เหลือที่ไม่ค่อยเห็นการใช้กันก็เกาะลอยฟ้าขังไอเนี่ยที่จริงอ่ะมันเป็นเกาะลอยฟ้าที่ดีมากนะมีขังนะครับแต่ที่ไม่ดีเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ขังมันค่อนข้างน้อยมากอันนี้รู้สึกว่าจะ38นะครับไอเนี่ยเวอร์ชัน dark ถึง40คือมันน้อยแค่รองเท้าโคก็42แล้วอ่ะใช่ไหมเราก็ไปใช้รองเท้าโคดีกว่านะครับส่วนไอ้นี่เกาะลอยฟ้ากับดักก็เหมือนจะนิยมอยู่นิดนึงนะครับแต่ไม่ฮิตเท่าเกาะลอยฟ้าหลุมดำนะครับ ส่วนตัวในบรรดาเกาะลอยฟ้าผมก็เชียร์ให้ทำอันนี้มากที่สุดนะครับใช้วัตถุดิบแค่4ด้วยนะแต่ว่ามันเป็นเวอร์ชันธรรมดานะครับถ้าใครรอ dark ได้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมา dark หรือเปล่านะครับก็รอลุ้นกันเอาแล้วกันนะแต่ถ้าปิดมาก็ได้เล่นเลยนะครับสำหรับอันนี้ ส่วนจี้ใหม่ ใครยังไม่ทำแนะนำข้ามก็ได้ครับรอทำ Dark ดีกว่านะมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นหรอกนะครับ ผมพูดตามตรงในการใช้งานมันไม่ค่อยจำเป็นอะไรขนาดนั้นเพราะว่า เกาะลอยฟ้าอย่างอื่นค่อนข้างที่จะจำเป็นกว่าครับอย่างเช่นเกาะลอยฟ้าหลุมดำกับเกาะลอยฟ้าเนรเทศนะครับมันทำให้จัดเซตลงตัวมากกว่าจัดเซตง่ายมากกว่าเล่นหลายด่านได้มากกว่านะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยเมื่อกี้ไนกี้เดินผ่าน 60% ไม่กันเลยนะเป็นหุ่นเรียบร้อยโอ้โหผมนี่แบบเหวอเลยนะครับ ก็ยังไม่เห็นข้อดีของมันเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอตัวไปทำเกาะลอยฟ้าเนรเทศมาใส่นะครับจะได้ใส่กับ หมวกอัศวินไทเทนะครับแล้วเราจะไปเล่นด่านไอ้นั่นกันนะด่านอะไรนะ ไอ้มันชื่ออะไรวะ ด่านใหม่อ่ะดินแดนมหัศจรรย์นั้นเนี่ยใส่เกาะลอยฟ้าเนรเทศครบเซตเลยนะครับจบๆนะโหดเลยนะครับสำหรับ Evo Gaia นะโอเคสำหรับวันนี้ใครที่ทำไปก็ขอให้โชคดีกับการเล่นแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แต่พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ